สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภนะคะ หรือว่าท่านที่เกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนายนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมนี้จะเกิดอะไรกับชาวพฤษภบ้างนะคะ อืม ชาวราศีพฤษภตอนนี้รู้สึกว่าคุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบไม่ค่อยเปิดเผยเนาะ ทำแบบซุ่มๆแอบทำอะไรอย่างเงี้ย แอบทำไม่ให้ใครรู้อย่างเงี้ย แอบศึกษาหาข้อมูล แอบ เอ่อ ทำอะไรอยู่ตัวคนเดียวนะคะ แต่ว่าอย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะ เดี๋ยวโดนจับได้นะคะ เดี๋ยวโดนประจานอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวขอเตือนไว้ก่อนนะคะ อ่า แต่ว่าตอนนี้คุณเป็นคนที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเสนอให้กับคุณนะคะ อืม ในเรื่องการเงินคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งอยู่นะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง อ๋อ ขอโทษค่ะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่มีรายได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งด้วยนะคะ คุณเป็นคนมีฝีมือคนนึงเลยแหละ เอ่อ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด รู้จักการแก้ปัญหาได้เก่งมากๆนะคะ รู้ว่าอะไรควรจะทำยังไงเนาะ แต่ว่าการทำอะไรลับๆอย่างเงี้ยก็คือ เอ่อ <laughs> อย่าทำอะไรที่มันลับๆเนาะ เปิดเผยนิดนึงนะคะ ออกสู่สายตาประชาชนนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะถูก ถูกจับได้ถูกประจานเนาะ ถูกเปิดเผยอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะคะ อืม แต่คุณเป็นคนที่ เอ่อ มีโอกาสหรือว่าเป็นคนที่มองหาโอกาสใหม่ๆเข้ามาเสมอๆนะคะ ตัวคุณเนี่ยจริงๆจะต้องบอกว่า เอ่อ มีคนรอบข้างเก่งๆรอบข้างคุณเยอะนะคะ อืม แล้วก็ทาง เอ่อ ระดับผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างานองค์กรอะไรของเราเนี่ย พร้อมที่จะ เอ่อ ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนตัวคุณอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้คุณมีโอกาสดีๆดีมากๆเลยนะคะ ในเดือนสิงหาคมเนาะ อืม ในเดือนสิงหาคมเนี้ย คุณก็จะ หา เขาเรียกว่าอะไร หารายได้อย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งเนาะ มีรายได้เข้ามามากมายนะคะ แต่ว่า เอ่อ จะเตือนนิดนึงก็คือว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย ขอให้ศึกษาหาความรู้ดีๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปเล่นหุ้นลงทุนทำธุรกิจอะไรต่างๆอย่างเงี้ย คุณต้องศึกษาหาความรู้ให้ดีๆนะคะ อืม เพราะว่า เอ่อ ตรงนี้เนี่ยกว่าจะสำเร็จมันก็ใช้เวลาพอสมควรต้องสู้ต้องฝ่าฟันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าธุรกิจอะไรที่คุณลงไปเนี่ยจะต้องมีความรู้ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาได้ เพราะว่า เอ่อ อุปสรรคหรือปัญหาในธุรกิจหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีค่อนข้างมากอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ความรู้มากๆเลยทีเดียว คุณเป็นคนที่มองหาโอกาสแล้วคุณก็เห็นโอกาสใหม่ๆเสมอๆนะคะ อืม คุณเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอๆด้วยนะคะ ในเรื่องของ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของการงานระหว่างคนที่ทำงานอยู่แล้วกันนะคะที่ทำงานในองค์กรเนาะตอนนี้คุณมีผู้ใหญ่สนับสนุนคุณมีผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาให้การช่วยเหลืออยู่นะคะให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ได้เสมอๆเนาะคุณเป็นโอกาสที่ดีนะคะเพื่อนร่วมงานก็คือคนรอบข้างมีแต่คนเก่งๆด้วยนะคะอืมมีความเอ่อก้าวหน้าไปได้ดีเลยติดกับแต่ตัวคุณนั่นแหละก็คือต้องทำอะไรที่มันต้องชัดเจนหน่อยนะคะทำอะไรที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนโปร่งใสหรือว่าเปิดเผยนิดนึงนะคะอะไรอย่างนี้แล้วก็ในส่วนของการเงินก็ต้องบอกว่าการเงินก็คือ เป็นสิ่งที่ดีเลยแหละการเงินก็มาจากการงานที่คุณทำมาจากตำแหน่งหน้าที่ของคุณนะคะก็คือเอ่อสามารถทำเงินให้คุณได้ค่อนข้างเยอะหรือว่า ในที่ในที่ทำงานเดียวกันอ่ะคุณก็คือจะมีรายได้หรือมีเงินเดือนที่สูงกว่าเขาแต่ถ้าคุณทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจคุณก็สามารถสร้างเงินให้คุณได้เยอะเหมือนกัน นะคะตรงนี้ส่วนในเรื่องของ เอ่อความรักนะคะ ความรักเนี่ย เอ่อจะต้องบอกว่า ความรักของคุณเนี่ยก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ ที่ดีนะคะเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะก็ดูแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของเกี่ยวกับตัวของแฟนนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เราเราอาจจะต้องเอาใจแฟนนิดนึงถ้าสมมติว่าคนลัคนาราศีพฤษภเป็นผู้หญิงนะคะก็ช่วงนี้เนี่ยต้องเอาใจคุณสามีหรือว่าแฟนนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาก็ต้องการให้คุณน่ะเข้าใจแล้วก็ต้องการให้คุณเอาใจนะคะเขาอยู่เคียงข้างคุณตลอดนะคะอืม ส่วนท่านที่เป็นผู้ชายก็อ้อนแฟนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมเพราะว่าดูดูโดยรวมเนี่ยความรักของคุณก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะเพียงแต่ว่ามีแต่ในเรื่องของตัวคุณนั่นแหละ <laughs> ที่ที่จะทำอะไร อย่างเงี้ยเนาะเอ่อก็ เอ่ออย่างที่บอกนะคะทำอะไรก็คือต้องต้องเปิดเผยโปร่งใสนิดนึงนะคะอืมส่วนในเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องของข้อเข่านะคะในเรื่องของข้อเข่าเลยเด่นชัดมากก็อาจจะมีการปวดปวดเข่าปวดปวดเข่าปวดหลังสองอย่างแค่นั้นเองนะคะนอกนั้นไม่มีอะไรดวงคุณค่อนข้าง โอเคมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของความรักอย่างเงี้ยนะคะ โอเคถ้ายังไงขอบคุณลัคนาราศีพฤษภมากๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่อง ShinyTarot เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะขอบคุณชาวราศีพฤษภมากๆค่ะสวัสดีค่ะ